ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์พักกายพักใจกับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ เรื่องราวแห่งความเชื่อในความทุกข์ยากของโยบ ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด วันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วนี่เป็นเวลาที่คุณจะมอบทั้งความสุขและภาระของวันนี้ให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า มาเถิด มาอย่างที่คุณเป็น และยอมจำนนต่อฤทธิ์อำนาจและความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทำงานอยู่ในตัวคุณ จงสงบนิ่งและดำดิ่งอยู่ในพระวจนะแห่งชีวิตและความหวังของพระองค์พระบิดา พระองค์ทรงทราบทุกความเจ็บปวด ทุกปัญหาในใจของเรา และทุกความไม่แน่นอนที่เราเผชิญอยู่ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเดินฝ่าทุกอย่างไปกับเรา โปรดสำแดงพระกรุณาและฤทธิ์อำนาจของพระองค์ต่อเราในค่ำคืนนี้ด้วยเถิดโยบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบถึงยี่สิบสองกล่าวว่า แล้วโยบก็ลุกขึ้น ฉีกเสื้อคลุมของตน โกนศีรษะ กราบลงถึงดินนมัสการ ท่านว่า ข้ามาจากครรภ์มารดาตัวเปล่า และข้าจะกลับไปตัวเปล่า พระยาเวห์ประทาน และพระยาเวห์ทรงเอาไปเสีย สาธุการแด่พระนามพระยาเวห์ ในเหตุการณ์นี้ทั้งสิ้นโยบไม่ได้ทำบาปหรือกล่าวโทษพระเจ้า เพียงแค่ไม่กี่นาที โยบสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ส่งสารคนแล้วคนเล่าเข้ามาพร้อมข่าวการสูญเสียร้ายแรง ทั้งลูกๆของท่าน คนรับใช้ บ้าน ฝูงสัตว์ของท่าน ทั้งหมดที่ว่ามาไม่ถูกทำลายหมดก็ถูกขโมยไป เส้นทางแห่งความทุกข์ยากและความโศกเศร้าของโยบเพียงกำลังเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ข้างหน้าคือเทือกเขาลูกโต มืดทะมึน อยู่เหนือศีรษะของท่าน และมีเพียงสองทางให้ท่านเลือก คือปีนข้ามมันไปกับพระเจ้า หรือจะไปเองคนเดียว แม้ความทุกข์ระทมทับโถมท่าน แต่โยบกราบลงถึงดินนมัสการและมอบตัวเองทั้งสิ้นไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เราเองต่างก็รู้สึกด้วยเช่นกันว่าความเจ็บปวดในชีวิตนั้นเป็นอย่างไร เมื่อความเจ็บปวดเกินจะทนท่วมท้นอยู่ในหัวใจโดยปราศจากความหวังหรือการบรรเทา เราเองก็อาจมีหุบเขาแห่งความทุกข์ยากทุกระทมที่จะต้องปีนข้ามผ่านไป การวางใจว่าพระเจ้ายังทรงดีและควรค่าแก่การสรรเสริญ ไม่ได้ทำให้ช่วงเวลาแห่งการทนทุกข์ง่ายขึ้นเสมอไป แต่มันจะเปลี่ยนให้ที่เหล่านั้นกลายเป็นสถานที่แห่งการนมัสการ คุณกำลังเผชิญกับความทุกข์ยากยิ่งใหญ่ใดในค่ำคืนนี้ ให้คุณเลือกที่จะวางใจในพระเจ้าต่อไปเถิด ยึดพระองค์เอาไว้ในคืนนี้ และมอบการนมัสการจากหัวใจที่เลือกแล้วว่าเราจะเดินไปกับพระองค์บนเส้นทางแห่งความทุกข์ยากนี้ ในขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้าคือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเราและทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงทราบถึงภูเขาแห่งความทุกข์ยากหลายลูกที่เราเผชิญในชีวิต โปรดช่วยให้หัวใจเราสัตย์ซื่อกับพระองค์แม้ในความทุกข์ยากเหล่านั้น และช่วยให้เราจดจำว่า แม้ภูเขาจะยังคงอยู่ที่นั่น แต่เราไม่จำเป็นต้องปีนข้ามมันไปตามลำพัง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ในเวลาที่ชีวิตเจ็บปวด เราเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงดีเสมอ และยังคงทำงานเพื่อพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเรา เราขอยึดพระหัตถ์ของพระองค์เอาไว้อีกครั้งในค่ำคืนนี้ หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อหกถึงเจ็ดกล่าวว่า ในสิ่งนี้พวกท่านชื่นชมยินดี ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่พวกท่านต้องทนทุกข์ในการทดลองต่างๆนานาชั่วระยะหนึ่ง เพื่อการทดสอบความเชื่อของพวกท่าน อันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำ ที่แม้ว่าจะเสื่อมสลายไปได้ ก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟ จะนำไปสู่การสรรเสริญ ศักดิ์ศรีและเกียรติ ในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏ ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอให้ความเชื่อของเราเข้มแข็งขึ้นในพระองค์ สามารถผ่านการทดสอบใดๆก็ตามที่เราเจอ ขอให้เรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระองค์มากยิ่งขึ้น แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่เจ็บปวดก็ตาม ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้เรายิ่งขึ้น ในยามที่ชีวิตเรายากลำบาก ขอพระหัตถ์พระองค์อยู่เหนือเราขณะที่เราหลับลงในค่ำคืนนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน